Knowledge is power.
เตรียมภาษาให้ฟิตปั๋ง เก่งแบบปังๆในยุคโควิด
สวัสดีค่ะ อาจารย์ปลื้มเองนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเรามักจะได้ยินคำศัพท์ที่คุ้นหูกันในเรื่องของชุดตรวจโควิด -19 Antigen Test Kit นะคะ ก็คือชุดตรวจคัดกรองหาเชื้อไวรัสโควิด -19 เบื้องต้นด้วยตนเอง ผ่านสารคัดหลั่งอย่างน้ำมูกเพื่อตรวจหาเชื้อ แล้วก็สามารถทราบผลได้ภายใน 10-30 นาทีนั่นเองค่ะ แต่ทางนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะสับสนกับอีกคำหนึ่งนะคะ ที่มักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆ ซึ่งนั่นก็คือคำว่า COVID-19 Antibody Test Kit นะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นชุดตรวจโควิด แต่จะเป็นการตรวจผ่านการเจาะเลือดเพื่อตรวจหาภูมิคุ้มกันของร่างกายนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราเนี่ยจะมาเรียนภาษาอังกฤษผ่านคำศัพท์ที่น่าสนใจเรื่องนี้กันค่ะ ซึ่งในที่นี้ก็คือคำว่า kit นั่นเองค่ะ kit นะคะแปลว่าชุดของอุปกรณ์ โดยปกติเนี่ยชุดของอุปกรณ์ก็คือจะประกอบไปด้วยพวกอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยมาอยู่รวมกันนะคะ ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยคำว่าอุปกรณ์หรือเครื่องมือเนี่ยก็สามารถใช้ได้หลายคำเลย แต่ก็แตกต่างขึ้นอยู่กับบริบทนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะคำว่า equipment นะคะ แปลว่าเครื่องมือค่ะ อันนี้เนี่ยสามารถใช้ในบริบทของอุปกรณ์ทางการแพทย์ก็ได้ค่ะ หรืออีกคำหนึ่งนะคะคือคำว่า tool นะคะ อันนี้ก็แปลว่าเครื่องมือค่ะ แต่จะใช้ในบริบทของอุปกรณ์ที่ต้องใช้มือทำงานเป็นหลักนะคะ อย่างเช่นพวกจอบเสียม แล้วก็รวมไปถึงพวกเครื่องมือที่อยู่บนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็อีกคำนะคะก็คือคำว่า gadget นะคะ อันนี้แปลว่าอุปกรณ์ ซึ่งสามารถใช้ในบริบทของพวกอุปกรณ์ IT ก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยชุดของอุปกรณ์นะคะก็คือการที่อุปกรณ์หรือเครื่องมือแต่ละตัวเนี่ยมาอยู่รวมกัน ก็จะกลายเป็นชุดของอุปกรณ์หนึ่งนะคะ ซึ่งในที่นี้ก็คือเพื่อที่จะให้มันตอบสนองกิจกรรมหนึ่งได้สำเร็จนั่นเองค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษก็คือจะตรงกับคำว่า kit ที่พูดถึงกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างคำศัพท์ภาษาอังกฤษคำว่า kit เมื่อไปใช้อธิบายตัวอุปกรณ์หรือเครื่องมือต่างๆ ในแต่ละชุดคำศัพท์กันค่ะนะคะคำแรกเลยก็คือคำว่า COVID-19 antigen test kit นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือชุดตรวจโควิด ก็จะประกอบไปด้วยพวกอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลับทดสอบนะคะ ก้านสำลี ฝาหลอดหยดนะคะ หลอดน้ำยา หรือว่าเอกสารกำกับชุดตรวจค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ ก็อย่างเช่นคำว่า hygiene kit นะคะ อันนี้เนี่ยแปลว่าชุดสุขอนามัยนะคะ ของชุดสุขอนามัยก็อาจจะเป็นพวกสำลีนะคะ หน้ากากอนามัย เจลล้างมือ สบู่ค่ะ นะคะ แล้วก็อีกตัวอย่างคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า learning kit นะคะ learning kit เนี่ยก็แปลว่าชุดการเรียนรู้ค่ะ ยกตัวอย่างก็อย่างพวกหนังสือนะคะชีตบัตรคำคู่มือนั่นเองค่ะ ทีนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ขอทิ้งท้ายเรื่องของการออกเสียงคำศัพท์สักนิดนึงค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะสับสนคำว่า kid นะคะกับคำว่า kid ที่แปลว่าเด็ก หรืออาจจะรวมไปถึงคำว่า kiss ที่แปลว่าจูบด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาลองออกเสียงคำศัพท์ที่ถูกต้องของ 3 คำนี้ไปพร้อมๆกันนะคะคำแรกนะคะคือคำว่า kid นะคะ ลงท้ายด้วยเสียง t ค่ะ เราออกเสียงตามพร้อมกันนะคะ kid kid นะคะ แล้วก็คำว่า kid อันนี้นะคะจะลงท้ายด้วยเสียง d นะคะ สามารถออกเสียงได้ดังนี้นะคะ kid kid นะคะ แล้วก็คำว่า kiss นะคะ จะลงท้ายด้วย double s ค่ะ ทุกคนลองออกเสียงตามพร้อมกันนะคะ kids kids โอเค เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่อาจารย์ปลื้มเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน ดูแลสุขภาพกายและใจ แล้วก็พร้อมฝึกภาษาอังกฤษให้ฟิตปังนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมซื้อชุดตรวจโควิด -19 ที่มีคุณภาพมาใช้กันสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
Knowledge is power.